สวัสดีค่ะ
ดีใจแฟนคลับเลยลูกเนาะ ดีใจแฟนคลับแล้ว
เจฟกินทุเรียนอยู่ นี่แม่แซ่บ
กินดื้อกินทุเรียนอยู่
เอ็ดข้าวเหนียวทุเรียนไปซื้อบาทมื้ออื่น
ดีใจแฟนคลับเลย
กระโดดสู่แล้วค่ะนี่ อาบน้ำแล้ว นี่แม่แซ่บเอ็ดข้าวเหนียวทุเรียนเธอเบิ่ง หอม
สุกมากแล้วนานมาแล้ว เขาลงมาลายมือก็เป็นธรรมดา
หอมหอม กินนม นอนดีๆ หอมเด้ จุบน้อง
กินทุเรียนมาแล้วมาจุบน้อง
หอมเบิ่งเอ้ยบ่รู้เอ้ยเต้นบ่ พุงโอ้ยเสื้อหอมรถตัวนั้น เสื้อคู่เสื้อรถ
ไม่ต้องหมายแล้วไม่ต้องหมาย จุบซื่อๆจุบน้องซื่อๆนะ
เช็ดหน่อยอุ่น
เจ๊น้องมาแล้ว
เช็ดน้ำลายให้น้องหน่อย
แม่
นี่แม่ไม่ได้น้ำลายไหลขึ้นน้องเลย
มาเช็ดเจ้าน้องเลยเร็วคนเก่งว่ะ
เสร็จแล้ว
เช็ดเสร็จแล้ว น้ำหอมเอ้ย
ไม่ได้รู้
ไม่ได้รู้
ไม่ได้รู้ ตะลือ
จิ๊บ
ตะลือ นี่อย่ายิ้มปลาเบียวเดี๋ยวนี้ฮะ
จ๊ะเอ๋
ที่หาเจแม่
จ๋า หอมนอนน้ำพ่อ หอมเอ้ยโอบมือแล้ว ติ๊บเอ้ยปะลูก น้ำหอมไม่อมมือ
แกง ปากมา ออกก่อน ยังมาชื่อ เห็ดนะ
แม่แซบเอ็ดแม่แซบ หนึ่งเขาซื้อใบเตยนะจ๊ะ เอ็ดข้าวมันสักก้อน แต่เอ็ดข้าวนี่เอ็ด กวนทุเรียนราด เขาใส่ใบเตยหอมๆ จากนั้นก็ เคี่ยวกะทิใส่ใบเตยจากอีเดอร์กะทิสุกแล้วก็มาราดข้าวที่เรานึ่งไว้ นะจ๊ะ พอกะทิเรา มัน เคี่ยวได้ที่แล้วก็เราก็เทใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้เนาะจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆเราก็เทลงเลย ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ กะทิเราราดเลยจ้ะ ราดแล้วก็คนให้มันเข้ากัน คนข้าวเหนียวกับกะทิให้มันเข้ากันจ้ะก็จะได้ข้าวมัน นี่จากที่เราได้ข้าวมันแล้วจ้ะเราก็มาเอ็ดทุเรียนไว้ที่กวนทุเรียน กวนทุเรียนไว้ ราดข้าว ข้าวมันแม่แสบเสื้อถาดไว้ละ ส่วนผสมเราก็มีกะทิกับเปลือกเตยจ้ะ เอ็ดทุเรียน กวนทุเรียน นี่ก็เราก็เอาทุเรียนลงนะจ๊ะ ทุเรียนเอาเนื้อทุเรียนลง ทุเรียน เยอะเละจังหน่อยมันสุกโพด ได้แล้ว จ้ะ จากนั้นก็เคี่ยว ใช้ไฟอ่อนๆ ไม่ต้องเฮ็ดไฟแฮง จ้ะ ทุเรียน นี่ก็เติมน้ำตาล จะใส่น้ำตาลนำ น้ำตาลด้วย เคี่ยวจนกะทิสุกจ้ะ ก็สิได้ทุเรียน น้ำทุเรียนไว้ราดข้าวมัน ก็เป็นข้าวเหนียวทุเรียน เนื้อทุเรียนด้วย นี่ได้แล้วจ้ะ น้ำทุเรียน ไว้ถ้าราดข้าวมัน อันนี้เราได้น้ำทุเรียนแล้วก็มาเทราดข้าวมัน หอมๆ ข้าวเหนียวทุเรียน นี่เสียบใส่ทุเรียนลงไปนำ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวทุเรียนสูตรแม่แสบ เน้นทุเรียน <laughs> ธรรมดาเขาก็ราดทุเรียนแล้วก็แล้ว เดี๋ยวแม่แสบเติมทุเรียนเข้าไปนำจ้ะ ข้าวเหนียวทุเรียนหอมๆ